สวัสดีค่ะ วันนี้ I am in ก็มีวิธีการทำน้ำหอมใช้เองมาฝากนะคะ
In Trend ทันกระแสสุขภาพจากทั่วโลก Insight รู้ลึก รู้จริง Inspire สร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ ให้กับคุณในทุกๆวัน
ขั้นตอนก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เลือกน้ำหอมหรือว่า Essential Oil กลิ่นที่เราชอบนะคะนำมาผสมเข้าด้วยกันค่ะ หรือถ้าเรามีน้ำหอมที่เราชอบแต่ต้องการเพิ่มเอกลักษณ์เข้าไปนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการทำนะคะ เราจะเลือกน้ำหอมกลิ่นหลักผสมลงไปก่อนค่ะ วันนี้เราจะเลือกใช้เป็น White Citrus นะคะ เราจะใช้ White Citrus 10 กรัมค่ะ White Citrus 10 กรัมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมาเลือก Essential Oil ที่เราต้องการแต่งกลิ่นลงไปค่ะ วันนี้เราจะลองเลือกใช้ Ylang Ylang Oil นะคะ เราจะใช้ 3.5 กรัมค่ะ เมื่อเราลองผสม 2 กลิ่นเข้าด้วยกันแล้วนะคะ ให้เราลองดมดูค่ะว่าใช่กลิ่นที่เราต้องการหรือยัง ถ้ายังนะคะก็ให้เราเพิ่มกลิ่นอื่นที่เราต้องการลงไปค่ะ เดี๋ยวจะเพิ่ม top note นะคะ ก็คือ Grapefruit Oil ค่ะ เราจะใช้ Grapefruit Oil 5.5 กรัมค่ะ ใกล้เคียงกับกลิ่นที่ต้องการแล้วค่ะ แต่อยากให้เพิ่มความละมุนนิดนึง เราก็จะเพิ่มกลิ่น rose oil ลงไปค่ะ เราจะใช้ rose oil 1 กรัมค่ะ ได้กลิ่นที่ต้องการแล้วค่ะ ขั้นตอนถัดมานะคะ เราก็จะใช้โพรพิลีนไกลคอลค่ะ เติมโพรพิลีนไกลคอลลงไป 10 กรัมค่ะ การใช้โพรพิลีนไกลคอลนะคะ ก็จะสามารถทำให้คนที่มีผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถใช้ได้ ผสมน้ำหอมกับโพรพิลีนไกลคอลให้เข้ากันดีค่ะ โพรพิลีนไกลคอลจะสามารถละลาย Essential Oil แล้วก็น้ำหอมได้บางส่วนนะคะ ถัดมาเราจะเติมแอลกอฮอล์สำหรับทำน้ำหอมลงไปค่ะ จะเป็นแอลกอฮอล์ที่มีความบริสุทธิ์สูงมาก ก็คือ 99.9% สำหรับคุณสมบัติที่ดีของแอลกอฮอล์ชนิดนี้นะคะ ก็คือจะมีกลิ่นอ่อนมากค่ะ แล้วก็จะมีความบริสุทธิ์สูง ช่วยในการทำน้ำหอม เพื่อที่จะไม่ให้แอลกอฮอล์เนี่ยไปรบกวนกลิ่นของน้ำหอมค่ะ เราจะใช้แอลกอฮอล์ 70 กรัมค่ะ ผสมให้เข้ากันจนใสนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้น้ำหอมแล้วค่ะ แต่ก่อนที่จะนำไปใช้งานนะคะ แนะนำให้ aging น้ำหอมเอาไว้ในตู้เย็นประมาณ 7 วันก่อนนะคะ วิธีการ aging น้ำหอมนะคะ แนะนำให้นำไปใส่ไว้ในภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิด แล้วก็สามารถเก็บพ้นแสงแดดได้อย่างเช่นขวดแก้วสีชาแบบนี้ค่ะ เมื่อนำไป aging ครบ 7 วันแล้วนะคะ ถ้าเป็นกลิ่นที่เราต้องการก็สามารถนำมาบรรจุขวดใช้งานได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้น้ำหอมที่ถูกใจแล้วก็มีเอกลักษณ์ไว้ใช้งานแล้วนะคะสำหรับครั้งต่อไป I am in จะมีอะไรมานำเสนอ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ